ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมเองคูปิด Channel วันนี้เราไม่ได้เป็นแค่ที่ไม่ได้อะไรจะมา spoil อนิเมะเรื่องดราก้อนบอลซุปเปอร์ลอง test ดูเฉยๆนะ มันดราก้อนบอลซุปเปอร์ ตอนสู้กับจิเรนนะครับผม สองคู่นี้อย่างดีเลยสู้อย่างเจ๋งเลย มาเรื่องกันที่ตอนแรก เริ่มมาฉากแรกจีเรนเดินไปแล้วต่อจากนั้นเจเลนก็ตั้งโกคูก็ตั้งท่าเตรียมพร้อมที่จะสู้ แล้วโกคูก็เบ่งพลัง แล้วคาเมเมฮะใส่แล้วพลังคลื่นเขาแต่จิเลนก็ไม่เป็นไรเลยครับกันได้ โกคูพยายามเบ่งพลังใส่มันแต่มันก็ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรสักอย่าง จนกระทั่งโกคูแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าเขาพุ่งเข้าไปต่อหน้าต่อยอะไรมันก็ไม่เป็นไรเลย อ๋อจนกระทั่งซูเปอร์ไซย่า2เป็นไรนิดหนึ่งแต่ก็ไม่สะท้อน damage อะไรเลยโกคูต่อยต่อยต่อยแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ต่อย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 โกคูต่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จนกระทั่งโกคูกลายเป็นซูเปอร์ไซย่า God นะครับผม แล้วก็ต่อยแล้วโกคูแล้วจิเลนก็ใช้ นิ้วเดียวอ่ะ โกคูใช้หนึ่งนิ้วโกคูใช้หนึ่งนิ้วในการป้องกัน เอ้ยไม่ใช่จิเลนใช้ หนึ่งนิ้วในการป้องกันนะครับผม จนกระทั่งโกคูเบ่งพลังมหาศาล แล้วก็กลายเป็นซูเปอร์ไซย่าบลู อลังการเกิด และต่อจากนั้นโกคูก็พุ่งเข้าไปต่อยต่อยต่อย มีความหมายมากเลยครับก็แต่ตอนนี้จัดการจิเลนได้ครับผม ต่อยจนจิเลนพุ่งทะลุหิน ต่อยเข้าไปแล้วก็พุ่งทะลุเข้าหิน เสร็จแล้วนะผมก็ต่อยต่อยต่อยกันไปนานพอสมควรเลยครับผมฉากนี้มันมากผมงานอาจจะเผานิดนึงนะครับผม จนกระทั่งจิเลนเอาคืนบ้างโอ้โห เละเลยครับพระเอกของเรา แล้วก็คาเมเมฮะใส่ครับเสร็จแล้วจิเลนก็ไม่เป็นไรเลย หลบได้หมด จิเลนก็จับขาโกคูเวียงไป ใส่พื้นต้นแล้วก็เอาไคโอเคนกี่เท่าไม่รู้มา จนกระทั่งสู้บนอากาศครับผม ไม่เป็น โกคูเกือบตายแล้วแล้วทางโกคูครับผมหายใจหอบอยู่แต่ยังไม่หมดสภาพครับจีเลนก็เดินเข้าไปเหยียบหลังเต็มๆเลยครับเหยียบแรงขึ้นแรงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จับผมโกคูหรือไม่ก็จับผม แล้วก็จีเลนก็บอกว่าจบแล้วล่ะ แล้วก็ต่อยท้องไปทีหนึ่งครับ แล้วก็ปล่อยพลังไปที่ท้อง อย่างที่เรารู้กันครับ ทะลุวงไปเลย และจีเลนก็สงสัยว่าทำไมยังไม่จบ โกคูนั้นแปลงร่างเป็นไคโอเคน10เท่านะครับผม เสร็จแล้วโกคูก็เบ่งพลังเพิ่มอีก เบ่งพลังเบ่งพลังไป แล้วก็ไปต่อสู้กับจีเลนต่อ แต่ไงครับพระเอกของเราก็เสียท่าเหมือนเดิมพระเอกของเราเสียท่าแต่ยังไม่หมดสภาพ และต่อจากนั้นโกคูก็หมดสภาพไม่ได้หมดสภาพ กลายเป็นร่างปกติ โกคูบอกว่าเราจะโชว์ไพ่ตายให้แล้วนะ แล้วโกคูก็บอกว่าขอโทษนะทุกคนเราขอยืมพลังหน่อยนะ ขอร้องละโกคูน่าจะใช้บองเกงกีนะครับผม จะใช้บองเกงกี มาแล้วบองเกงกีครับผม พอเสร็จแล้วโกคูก็ชาร์จไปเลยครับผม ชาร์จไปแต่ยังไงจีเลนก็ใช้มือหนึ่งมือป้องกันไว้ได้ครับ มือหนึ่งมือป้องกันได้ จนกระทั่งโกคูกลายเป็นซูเปอร์ไซยาบู แล้วก็ผสมกับหมัดไคโอเคน10เท่าครับผม แล้วก็หมัดไคโอเคน20เท่า แต่จินเลนยังไงก็ นั่นแหละ และต่อจากนั้นโกคูก็ต้านไม่ไหวครับผม โกคูต้านไม่ไหววันเกงกีตัวเองก็ยังต้านไม่ไหว ดูสิจะทำอะไรได้ครับ แล้วสุดท้ายโกคูก็พ่ายแพ้ลงครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสปอย วันนี้ตอนนี้ผมใครชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วย ไม่ขาดไม่หายก็ขอไปครับผมนะ ก็ขอมาสปอยไม่ดีแล้วแหละว่าผมไม่ค่อยเสียนะผมอะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ว้าว